สวัสดีครับนี่ วันนี้นะครับผมน้องๆนักตกปลามือใหม่นะฮะที่ยังไม่รู้ ด้านPE หรือ N ใช้ในตกปลาอะไร N ใช้ตกปลาอะไร PE ใช้ตกปลาอะไร บอกเลยครับสายตีปลาช่อนเนี่ย หลอกให้สวยของเรานะครับผมตีปลาช่อนเป็น PE ดีกว่าครับผมเพราะว่าถ้าเป็น N เนี่ย น้องๆนักตกปลาอาจจะแบบเริ่มต้นก็อาจจะเฮ้ยแม่งราคาสูงไปว่ะแต่ร้านเรามีนะ ราคาถูกๆอ่ะ น้องๆลอง inbox เข้ามาสินะ ทางเพจร้านนะครับผม inbox เข้ามา โอเคเนี่ยราคาเริ่มต้นเราก็มีแบบถูกๆอ่ะถักสี่แบบ น้องๆแบบเฮ้ยงบน้อยว่ะอยากเล่นราคาเบาๆมาเลยครับผม แล้วบอกเลยนะ อย่าไปใช้เอ็นนะตกปลาช่อนน่ะเพราะว่ามันมีโอกาสขาดนะครับผมนี่ เอ็นน่ะมันจะมีแรงยืดหยุ่นของเขาทำให้เกิดความร้อนตอนวัดปลานะเห็นไหมฮะดึงปุ๊บมันจะยืดแล้วเนี่ยตรงนี้แหละทำให้เกิดความร้อนแล้วมันจะขาด ปลาก็ไม่ได้ เหยื่อซื้อมาก็แพงเสียไปอีกใช้ PE ดีกว่านี่ PE 0.6 เราก็มีนะครับใช้สำหรับตีเหยื่อเบาอย่างเช่นตีปลากระสูบต้องการที่จะดีดเหยื่อปลาไกลๆ 0.8 นะครับผมก็เริ่มเล่นปลาช่อนไซส์เล็กหรือกระสูบไซส์ใหญ่ขึ้นมา 1.5 นะครับเราก็มีตีปลาช่อน 2.0 3.0 4.0 เราเริ่มตีชะโดขึ้นไปครับผมนี่เรามีทุกอย่างร้านเรามีทุกอย่างให้เลือกสรรนะครับแล้วเอ็นเนี่ยเขาใช้ตกปลา เป็นปลาเก็ดจะดีกว่าหรือปลาทะเลนะครับผม PE เขามีน้ำหนักบอกอยู่แล้วดูนี่น้ำหนักว่ารับน้ำหนักได้กี่กิโลเขาชั่งตวงหมดแล้วเนี่ย 0.8 รับได้กี่กิโล 1.1.5 เนี่ยครับเนี่ยมันรับได้กี่กิโลเขามีบอกอยู่แล้วนะครับ ตอนวัดปลาน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นมันมีโอกาสขาดก็พยายามใช้สายให้ตรงกับงานหน่อยนะครับผมและนี่ N N ครับ N N N กี่ปอนด์20 เอาเป็น8ปอนด์ก่อนแล้วกันผมจะบอก8ปอนด์เนี่ย ตกปลานิลตกปลาอะไรเงี้ย มันโอเคตกปลานิลตกปลาทะเลหน้าดินชายหาดเอาไว้มัดเบ็ดตัวเล็กๆN เนี่ย ความยืดหยุ่นเนี่ยเวลาเราตีลงไปมันจะมีตะกั่วอยู่ใช่ไหมเวลาปลาตอด ปลาตอดมันดึงตะกั่วมันดึงตัวเบ็ดออกไปปุ๊บปุ๊บมันมีความยืดหยุ่นเวลาเราวัดปลา นะครับสายมันอยู่ในน้ำ มันอาจจะดีกว่าแล้วก็เนี่ยเห็นไหม ทำไมต้องใช้ N เบอร์ใหญ่ๆเพราะว่าไว้ตกปลาใหญ่ ในทะเลแต่ถ้าเป็นสายปลาช่อนปลาชะโดเน้นเป็น PE นะน้องๆนะครับผมน้องๆนักตกปลาที่ หาข้อมูลอยู่ว่าทำไมต้องใช้ PE และ N นานักตกปลาท่านใดที่สายทะเลเป็นกิโลเราก็มีขายนะครับผมยาวมาก แล้วก็บอกว่าเหนียวมากด้วย เรามีทุกอย่างเลยเห็นไหมครับ เอ็นในแต่ละปอนด์เนี่ยนะครับผมเขาจะมีน้ำหนักบอกของเขาว่ารับน้ำหนักได้กี่กิโลนะฮะเป็น8ปอนด์10ปอนด์15ปอนด์20ปอนด์25ปอนด์ ทุกอันเลยจะมีน้ำหนักที่เขาชั่งตวงมาแล้วว่า สามารถรับน้ำหนักได้เท่านี้ได้เต็มที่เราก็ดูสายงานเราว่าเราจะไปใช้กับปลาอะไรตกปลาอะไรน้ำหนักเท่าไหร่เราไม่รู้น้ำหนักอยู่แล้ว ปลาอยู่ในน้ำใช่ไหม เราก็กะว่าเอ้ย ตกปลาเล็กเราใช้10ปอนด์12ปอนด์15ปอนด์ก็พอโอเคแล้วเราก็จะมาเนี่ยบอกสรุปเลยว่าสาย PE กับ N เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับผมมันต่างกันตรงที่ว่าสัมผัสมันต่างกันนะครับสัมผัสมันต่างกันเพราะว่า PE เนี่ย เขาจะสัมผัสเร็วกว่าเพราะว่าเขาไม่มีแรงยืดหยุ่นนะครับ เวลาวัดปลาปุ๊บมันก็จะเข้ามาเลยแต่ N จะมีแรงยืดหยุ่น วัดปุ๊บมันจะมีแรงยืดก่อนแล้วถ้าเบ็ดก็ค่อยวัดปุ๊บมันจะส่งกันและการใช้งานมันต่างกันนะครับผมสายตีเหยื่อปลอมควรใช้เป็น PE ดีกว่าครับผมแล้วสายตกหน้าดินกับตกทะเลก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะใช้กับงานไหน เป็นงานหน้าแบบสายตกทะเลก็ใช้เป็น N ใหญ่ๆไปนะครับผมร้อยทรงร้อยสายอะไรเราใช้เป็น N จะดีกว่าครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมแล้วอย่าลืมนะ กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ออกไปอะแชร์ออกไปให้คนอื่นเขาเห็นด้วยแล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปมันจะได้เด้งขึ้นโทรศัพท์ว่าผมมีคลิปใหม่มาแล้วแนะนำอันนี้ กดด้วย